สวัสดีครับ นักเรียน ชั้นป สี่ ทุกๆคน นะครับ วันนี้มาพบกับ วิชาอาร์ตนะครับกับ มาสเตอร์ bandit นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า นะครับเราจะให้ทำอะไรนะเหมือนเดิมนะครับวาดให้ได้ แปดถึงสิบ ภาพนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมี เอ สี่ ดินสอ ยางลบ สีไม้นะครับ วันนี้มาสเตอร์ bandit จะให้วาด Elephant นะครับหรือว่าช้าง นั่นเองโดยเริ่มจาก ใช้ Circle นะครับสองวง วาดติดติดกันนะครับแนวเฉียง แล้วก็ใช้ลายเส้นตรงวาด ลงมาจากวงกลมแรกนะครับ ขีดลงมาเส้นตรง ทั้งหมดสี่ขานะครับ แล้วก็ใช้ semi circle นะครับครึ่งวงกลม ทำเป็นหู แล้วก็เติมหน้าตา ครับช้างเนี่ยจะต้องมีอะไรมีงวงกับงานะครับ ใส่ลงไปที่วงกลมแรกด้านบนนะครับ นะครับอันนี้มาเสริมรางเก็บรายละเอียดอีกทีก็คือใส่ เล็บเท้าของช้างนะครับ แล้วก็มาคัดเฉพาะส่วนที่เป็นตัว ครับใส่หาง ครับหางยาวๆแต่ไม่ต้องยาวมากนะครับ แล้วก็เก็บส่วนของหูนะครับ หน้าตาใครจะออกแบบ ออกแบบเองเลยนะครับ ต้องวาดตามมาสเตอร์นะ ต้องขีดที่งวงด้วย นะครับ เมื่อเราเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเริ่มลงสีกันเลยนะครับ โดย มาสเตอร์เลือกใช้สีฟ้านะครับ ระบายลงไปให้เป็นตัวของช้าง นักเรียน ใช้สีอื่นได้นะครับไม่ต้องตามมาสเตอร์นะ ใช้สีตามจินตนาการเลยหรือว่า ใครจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมสามารถตกแต่งได้ ตามจินตนาการเลยนะครับ หรือใครบอกว่าจะเป็นช้างเรนโบว์ก็ได้นะครับ มีประมาณสี่สีห้าสีในตัวเดียวเลย ครับขอให้ออกมาสวยงาม จากนั้นมาสเตอร์ก็เพิ่ม ใส่มงกุฎให้กับเจ้าช้างนะครับ แล้วก็ใส่เอ่อ เป็นเหมือนกับผ้าปูที่หลังช้างนะครับ มาสเตอร์เลือกใช้ สีส้มหรือสีเหลืองนะครับ แล้วก็แดง เพื่อให้ตัดกับสีฟ้าของช้าง มงกุฎก็เป็นมงกุฎสีทอง สีเหลืองนั่นเอง เมื่อเสร็จแล้วนะครับ มาสเตอร์ก็มาตัดเส้นนะครับ เพื่อให้เห็นรายละเอียด ในส่วนที่เราลงสีทับไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายของงวงช้าง ลูกตาหรือว่าหู ใส่ รายละเอียดเข้าไปให้ครบ อย่าลืมนะครับว่าให้ได้ แปดถึงสิบ ตัวนะ หรือใครจะตกแต่งเพิ่มเติมตามสบายเลยนะครับ มาสเตอร์มีตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่เป็นตัวอย่าง ช้างในท่าทางต่างๆ นักเรียนสามารถ นำดวงตาหรือว่าท่าทางไปปรับใช้ได้นะครับ ตามที่เราชอบเลยนะครับ ไม่ว่ากัน เมื่อวาดเสร็จแล้วนะครับ เก็บผลงาน ไว้ส่งมาสเตอร์ด้วยนะ